สวัสดีค่ะน้องๆพบกับพี่บิวในรายการเด็กติดดาว รายการที่จะเฟ้นหาน้องๆที่กล้าโชว์กล้าเล่นกล้าในสิ่งที่คิดว่าใช่สำหรับตัวเองมาโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก็พามาดูความสามารถทางวิทยาศาสตร์ของน้องๆจากโรงเรียนอักษรศึกษานั่นเองค่ะ วันนี้เขาจะประดิษฐ์คิดค้นวิทยาศาสตร์อะไรกันบ้างและจะน่าสนใจขนาดไหนเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆ คนเก่งกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าช่วยแนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยสิว่าชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปิยธิดาพรหมคุ้มค่ะ อยู่ ชื่อเล่นชื่อแอลค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุภาษิตสมศรีครับ อยู่ระดับชั้นประถมปีที่ห้าทับสองครับ ชื่อเล่นชื่อภูครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกดารัตน์พรพรหมศิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
น้องสามคนนะคะ น้องแอลภูมุกใช่ไหมโอเค วันนี้เราทดลองวิทยาศาสตร์อะไรกันบ้าง
ก็ของหนูนะคะก็จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดับไฟค่ะ ส่วนของครูจะเป็นขวดเป่าลูกโป่ง และของมุกเป็นภาพติดตาค่ะ
อืม แล้วเรามีการใช้หลักวิทยาศาสตร์อะไรกันบ้างคะ แต่ละอย่างที่เราทดลองเนี่ย
คือเราจะตั้งปัญหาสมมติฐานแล้วก็วิธีการทดลองค่ะ แล้วก็สรุปผลแบบที่ทุกคนได้เห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ละอย่างนี้มีความยากง่ายหรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมเวลาทดลองเนี่ย
มีครับ
มีอะไรบ้างคะ ของน้องๆทดลองอะไร
อย่าง อย่างของผมก็ขวดเป่าลูกโป่งครับ บางครั้งที่ผสมกันปฏิกิริยากันมันไม่ค่อยแรงจะทำให้ลูกโป่งพองแค่
อืม แล้วหนูอ่ะ
ของหนูก็มีปัญหาเป็นบางครั้งค่ะ เพราะบางครั้งหมุนไม่แรงพอหมาก็จะไม่เข้าไปอยู่ในกรงค่ะ
อืม เราต้องหมุนแรงๆใช่ไหม
หมุนเร็วๆค่ะ
เร็วๆค่ะ
เร็วๆ อ๋อ โอเคค่ะ แล้วอย่างนี้เรามีการไปแข่งขันที่ไหนมาบ้าง
ก็ที่มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ของภาค แล้วก็ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองได้รับชมเชยค่ะ
ค่ะ ชมเชย โอ้เรียกว่าเก่งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
การแข่งขันชนะระดับภาคมาถึงทีเดียวเลยนะคะ งั้นอย่างนี้เราไปดูการทดลองของน้องดีกว่าว่าจะน่าสนุกและตื่นเต้นขนาดไหนค่ะ
พวกเราเหล่าสาวกนักมายากลแอนแอนแอน
จะมาโชว์มายากลที่ไม่ธรรมดาธรรมดา ไม่ธรรมดาอาฮะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอือหือไม่ ธรรมดา เอ๊ะ ว่าแต่มันไม่ธรรมดาไงล่ะคะ
ก็มันเป็นมายากลทางวิทยาศาสตร์ไงครับ
เพื่อนๆ พร้อมที่จะไปโลกมายากลกับพวกเราแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะมายกลูกโป่งขึ้นพร้อมกันนะคะ แต่ขอนับก่อน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เพื่อนต้องที่ลูกโป่งนี้นะคะ
เมื่อสักครู่เราก็ได้ดูผลงานการทดลองวิทยาศาสตร์ของน้องๆกันแล้วนะคะ เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือคุณครูผู้สอนเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูณณัฐวิจิตรขจีค่ะ ครูบีค่ะ
การทดลองของน้องๆนี่มีความเป็นมาอย่างไงบ้างคะ
ก็เนื่องจากว่าทางโรงเรียนนะคะ ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ได้สมัครทำกิจกรรมไซโชว์ค่ะ แล้วก็เผอิญว่าน้องๆกลุ่มนี้นะคะ คือมีเอกลักษณ์อะค่ะ แล้วก็มองดูแล้วคือน้องเขามีความสามารถอะค่ะ
ค่ะ
ก็โดดเด่นก็เลยให้น้องเขามาทำไซโชว์แบบต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ส่งเข้าประกวดนะคะ
อืมค่ะ แล้วก็การทดลองของน้องๆนี่คือมีอยู่สามอย่างด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณครูแต่ละอย่างนี่มีการสอนน้องยังไงบ้างคะ
ก็การทดลองสามอย่างนะคะ อย่างแรกคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดับไฟค่ะ อย่างที่สองคือขวดเป่าลูกโป่ง และอย่างที่สามคือภาพลวงตาค่ะ อ่าก็ก็คือเท่าที่ได้เรียนมานะคะ น้องๆได้ศึกษามา จะเปิดโอกาสให้น้องๆค่ะ ได้ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลด้วยตัวเองก่อน แล้วก็นำข้อมูลมาปรึกษาคุณครูอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ แล้วเพลงที่ใช้ประกอบนี่น่ารักมากเลยคุณครูหาเองด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ที่แรกก็คือจะเขียนบทก่อนค่ะ แล้วก็จะช่วยกันกับเด็กๆในการหาเพลงค่ะ ว่าเพลงไหนน่าสนใจเข้ากับบทนะคะ ก็จะดึงเข้ามาค่ะ
ค่ะ แล้วท่าเต้นประกอบนี่คือช่วยกันคิดด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็เด็กๆก็ช่วยคิดด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนคิดมากกว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วการแข่งขันนี้ไปแข่งขันระดับประเทศมาชนะมาอย่างนี้ แล้วคุณครูจะมีการต่อยอดผลงานของน้องอีกไหมคะ
เอ่อต่อยอดค่ะ เอ่อที่ไปแข่งมานะคะ ในส่วนที่ผิดพลาดนะคะ เราก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาค่ะ แล้วก็จะเพิ่มกระบวนการคิดทักษะที่มีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้คุณครูฝากถึงน้องๆทางบ้านเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์หน่อยค่ะ
ค่ะ สำหรับวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ๆตัวอยู่รอบๆตัวเราค่ะ น้องๆนะคะ ถ้าได้ศึกษาแล้วก็ทดลองนะคะ น้องๆจะรักวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ตอนนี้พี่บิวก็อยู่กับท่านผอของโรงเรียนอักษรศึกษากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะผอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะรบกวนผอช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ อ่าผมเจษฎากรเชิดฉายนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอักษรศึกษาครับ
โรงเรียนของเรานี่มีกิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมเด็กนักเรียนบ้างเหรอคะ
กิจกรรมที่ส่งเสริมเด็กนักเรียนนะครับ เราก็จะมีทั้งกิจกรรมที่ เกี่ยวข้องกับเด็กๆปฐมวัยนะครับ อนุบาลนั่นเองนะครับ หรือ แล้ว แล้วก็ประถมมัธยมนะครับ ซึ่งแต่ละกิจกรรมก็จะมีการพัฒนาการทางด้านร่างกายนะครับ อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญาของเด็กๆนะครับ รวมถึง ทักษะชีวิต ทักษะกระบวนการประสบการณ์ต่างๆนะครับ
ค่ะแล้วโรงเรียนของเรานี่มีการส่งเสริมการทดลองวิทยาศาสตร์ของน้องๆที่ไปแข่งขันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้ว ไซโชว์นะครับ หรือการแสดงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกระบวนการเรียนรู้ในโรงเรียนอักษรศึกษาอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งก็จะมี กิจกรรมที่ส่งเสริมนะครับ สนับสนุนให้เด็กได้ ค้นคว้าศึกษาเรียนรู้ นอกจากที่เรียนในชั้นเรียนกับคุณครูนะครับ ก็จะมีการทดลอง นะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งต่างๆที่ค้นคว้ามามาทดลองให้ให้เพื่อนดู แล้วก็จะมาแสดงโชว์ให้กับ เพื่อนๆทั้งโรงเรียนเลยในวันวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ คัดเลือกไปแข่งระดับ ประเทศต่อไปนะครับ
ให้ผอฝากถึงน้องๆทางบ้านในการทำกิจกรรมหน่อยค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากถึงนะครับ น้องๆนักเรียนนะครับ เด็กๆที่กำลังศึกษาเล่าเรียนนะครับ วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับ ก็คือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เราหนีไม่พ้นเรื่องวิทยาศาสตร์ ก็อยากจะให้เด็กๆเป็น ผู้ที่ สนใจใฝ่รู้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะครับ เพื่อที่จะ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนา ประเทศชาติของเราสืบต่อไปครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผอมากนะคะขอบคุณค่ะ
น้องๆทั้งคิดค้นวิทยาศาสตร์และมีความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอผลงาน และที่สำคัญได้รับรางวัลเป็นเครื่องการันตีความสามารถอย่างนี้ พี่ขอยกให้เป็นเด็กติดดาวไปเลยค่ะ โอ้โห จริงอะ น้องๆรู้หรือไม่หมูเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดเป็นอันดับสี่และยังเป็นสัตว์ที่รักสะอาดอีกด้วยนะคะเวลานอนมันจะเลือกนอนที่สูงกว่าที่อาบน้ำเพราะมันสามารถรู้ได้ว่าแรงลมและฝนจะพัดพาและชะล้างสิ่งปฏิกูลที่มันขับถ่ายออกไปจากบริเวณที่สูงกว่านั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์ของน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดเป่าลูกโป่งภาพติดตา และก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดับไฟนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างนี้ต้องใช้ความพยายามนะคะ ถึงจะทดลองสำเร็จได้นะคะ ซึ่งการแสดงของน้องๆก็เรียกว่าน่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ และสำหรับน้องๆทางบ้านคนไหนนะคะ ที่มีความสามารถหรือมีอะไรจะโชว์ให้พี่ได้ดูนะคะ สามารถส่งรายละเอียดมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย แล้วพี่จะไปพิสูจน์ถึงที่เลยนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของพี่แล้วละค่ะ พบกันใหม่พุธหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย